หมอปลายเผยภาพถ่ายเมื่อ10 กว่าปีก่อน บอกเชื่อเถอะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อ หมอปลายเผยภาพที่ถ่ายเองเมื่อ10 กว่าปีก่อน ที่ออสเตรเลีย บอกเชื่อเถอะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ชี้อย่าคิดแค่ว่าทั้งกาแล็กซี่มีแค่มนุษย์ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 มีรายงานว่าแฟนเพจ ปลายนวรัชชา หมอปลายพลายกระซิบ ของหมอปลายพลายกระซิบ หรือภิกษุณีสุทัศนา ได้โพสต์ภาพและข้อความแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเมื่อ 10 ปีที่แล้ว โดยมีข้อความระบุว่า ใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อ ถ่ายเองกับมือเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา ที่ออสเตรเลียค่ะ กล้องคือเด็กน้อยมากแต่ได้รูปนี้มาคือประทับใจที่สุด จงอย่าคิดแค่ว่าทั้งกาแล็กซี่มีแค่มนุษย์อย่างพวกเรา พวกเขาที่มาเที่ยวอาจจะมองเราเป็นสัตว์ประหลาดล้าหลังกว่าพวกเขาก็ได้ ดูสารคดีต่างประเทศเยอะๆแฟ้มคดีลับประธานาธิบดีก็มี เปิดหูเปิดตาเปิดใจ อย่าคิดว่าเราเก่งที่สุด ทั้งจักรวาลมีแค่เรา จงอย่าดูถูกคนอื่นถ้าคุณยังไม่เคยอ่านหนังสือทั้งหมดทุกเล่มที่มีบนโลกใบนี้ เชื่อเถอะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง มาฟังมุมมองของช่างภาพยันภาพคล้ายมนุษย์ต่างดาวแค่แสงแฟร์ เกิดกระแสดราม่าในสังคม หลังหมอปลายโพสต์ภาพอ้างเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่ช่างภาพยันเป็นแสงแฟร์ หมอปลายพลายกระซิบหรือภิกษุณีสุทัศนาโพสต์ภาพในเฟซบุ๊กส่วนตัว เล่าเรื่องราวที่ว่าเคยเจอมนุษย์ต่างดาวเมื่อ10 ปีก่อนที่ป่าในประเทศออสเตรเลีย แน่นอนเกิดเป็นกระแสวิจารณ์ทันที แต่ส่วนใหญ่บอกว่าเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นๆในจักรวาล แต่สำหรับภาพนี้ ส่วนใหญ่มองว่าแสงดังกล่าวเป็นเพียงแสงแฟร์ หรือที่หลายคนเรียกว่าแสงหลอนหรือเงาสะท้อนจากการถ่ายภาพ ทีมข่าวจึงเอาภาพนี้ให้ภาพช่าง PPTV ลองดูว่าภาพถ่ายแสงแบบนี้เกิดจากอะไร นายทวีชัยจันทวงศ์หัวหน้าช่างภาพนิวมีเดีย PPTV บอกว่า แสงแบบนี้คือแสง flare ที่เกิดจากตัวกล้องหันไปทางดวงอาทิตย์ ทำให้แสงอาทิตย์ย้อนเข้ามาในตัวเลนส์ ภาพถ่ายลักษณะนี้พบเห็นได้ทั่วๆไป โดยเฉพาะเวลาถ่ายภาพย้อนแสง ยกกล้องขึ้น แล้วเจอพระอาทิตย์ส่องมา แสงที่แรงมากๆ เข้มข้นมากๆ มาตกกระทบกับเลนส์จะเกิดเป็นแสง flare ได้ จริงๆแล้วภาพแบบนี้ถ่ายที่ไหนก็ได้ แสงที่ออกมาปรากฏได้หลายสี อาจจะเขียว ส้ม แดง หรือม่วงแบบในภาพ ถ่ายหลอดไฟในห้องก็ได้ ขอให้ย้อนแสงก็จะปรากฏเป็นแสงแบบนี้ ที่เห็นบ่อยๆ เช่น การถ่ายวิว หรือการถ่ายภาพแฟชั่น จะได้ความสวยงามไปอีกรูปแบบ มาฟังความเห็นของนักแสดง พีททองเจือ บอกถึงสาเหตุ UFO มาปรากฏตัวเพราะเป็นห่วงมนุษย์ หลังจากองค์การนาซาประกาศอย่างเป็นทางการว่า มนุษย์ต่างดาวหรือ UFO มีจริง ขณะที่ล่าสุดกระทรวงกลาโหมแห่งสหรัฐ เตรียมตั้งคณะทำงานใหม่ สอบสวนรายงานปรากฏของ UFO เหนือน่านฟ้าในเขตหวงห้าม ซึ่งช่วงที่ผ่านมาในหลายประเทศ ก็มีการตรวจพบวัตถุประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ ถูกมองว่าอาจเป็นอันตราย อาจก่อให้เกิดปัญหาด้านความมั่นคงแห่งชาติ ทำให้ล่าสุด นักแสดงรุ่นเก่าของไทยอย่างพีททองเจือ ที่เขาศึกษาเรื่องของ UFO อย่างจริงจัง เป็นเวลานานกว่า 30 ปี ได้เตรียมที่จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงประเด็นเหล่านี้ ซึ่งย้อนไปเมื่อ2 เดือนก่อน พีททองเจือ ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในรายการแชร์ไปแล้วครั้งหนึ่ง โดยบอกว่าสาเหตุที่ UFO มาปรากฏตัวเพราะเป็นห่วงมนุษย์ เขาอยู่กับเรามาตลอดอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้กันเอง ที่ผ่านมาทั้งหมด มี ไม่มี เห็น ไม่เห็น ใช่ ไม่ใช่ มันจบแล้ว เพราะนาซาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า UFO มีจริง ข้อสงสัยไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยปีที่ผ่านมามันจบไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นบริบทใหม่ อยู่ที่การศึกษาและข้อมูลที่แต่ละคนมี มันคืออะไร รู้แตกต่างกันแค่ไหน ที่สนุกคือมันไม่มีตอนจบ เพราะศึกษาอันนี้ก็จะไปเจออีกอันหนึ่งอีก มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มาต่อกันแล้วเราจะเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ ที่ผ่านมาเวลาเกิดงานใหญ่ๆบนโลก เขาก็จะมากันตลอด เวลาถ่ายภาพจะเห็นติดตลอด ตอนที่ญี่ปุ่น โรงงานนิวเคลียร์ระเบิด ก็มีคลิปออกมาเลยว่ามียานลอยอยู่บนท้องฟ้า จากที่ศึกษามาที่เขามาโลกมนุษย์บ่อยๆ เขาจะเป็นห่วงมนุษย์ เรื่องภัยพิบัติในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเมื่อไหร่ คนที่ศึกษาจะพูดเหมือนกันว่า เรากำลังฝึกจิต ให้เตรียมพร้อมกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เช่นสมมุติวันหนึ่ง มีอุกกาบาตลูกใหญ่ที่เคยวิ่งอยู่นอกโลก ซึ่งตอนนี้มันมีเรื่องของแกนโลกขยับ แรงดึงดูดโลกเปลี่ยน สนามแม่เหล็กรอบโลกก็เปลี่ยนไป สนามแม่เหล็กที่เคยเคลือบโลกเริ่มมีช่องว่าง แล้วถ้าวันดีคืนดี อุกกาบาตมันทะลุเข้ามาตรงรอยที่สนามแม่เหล็กแยก เอาแค่ลูกประมาณ1 ส่วนใน 100ของขนาดโลก ลงมาปะทะโลก เรื่องใหญ่มากเลยนะ เช่นสัญญาณไฟฟ้าดับหมด สัญญาณโทรศัพท์เสีย โลกติดต่อกันไม่ได้ แสงไม่มี แล้วเราจะอยู่กันยังไงต่อไป มันเหมือนย้อนรอยยุคไดโนเสาร์เลย คนที่ศึกษาจะรู้ว่าในกาแล็กซี่ไม่ได้เงียบ ไม่ได้อยู่ในภวังค์ จะมีเสียงของเอฟเฟกต์ต่างๆจากดวงดาว ความเวิ้งว้าง ถ้าวันใดอุกกาบาตตกลงมา เสียงพวกนั้นก็จะตามเข้ามาบนโลกด้วย เรานั่งกันอยู่เงียบๆ ก็จะมีเสียงไปทั่ว ทั้งวันทั้งคืน นี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่าง มันจะต้องคิดไว้เลยว่า เราจะต้องทำตัวอะไร อย่างไร ผมจะเล่าและสอนลูกๆของผมเรื่อยมา ถ้ามันเกิดให้ทำยังไง ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามขึ้นจริงๆ ตัวเองอยู่ตรงไหนให้อยู่ที่เดิม ห้ามไปไหนทั้งสิ้น เดี๋ยวพ่อแม่จะไปตามหาเอง ที่บ้านจะมีรถโฟร์วีลที่ทำเอาไว้เพื่อเตรียมยกตัวอยู่ที่สูง คือถ้ามีปัญหาคันนี้พร้อมไป และเตรียมลากเรือพร้อม ในอนาคต มนุษย์เราจะได้เจอ UFO ตัวเป็นๆแน่นอน ได้เจอแน่นอนครับ ต้องมีวันที่เขาลงมาจอดแน่นอน ต้องมีการสื่อสารกัน แล้วเราก็จะคอยต้อนรับ ผมว่ามันต้องมี อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเริ่ม เขาก็วนเวียนอยู่ในโลกของเรามานานแล้วจริงๆ